ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณ ทางที่จะไป อุโมงค์หน้าวัดพระงามนะครับตอนนี้เปิดใช้งานแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปนะครับ ด้านขวามือผมก็จะไปสถานีรถไฟนครปฐมนะฮะ เราก็จะตรงไปนะครับ ตอนนี้อุโมงค์บริเวณหน้าวัดพระงามนะครับเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะ ก็เราจะลงอุโมงค์นะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ จริงๆแล้วทางข้างบนนะฮะก็ยังเปิดใช้อยู่นะครับแต่ว่า ยัง เปิดใช้ยังไม่เป็นทางการนะฮะ อ่าแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป นครปฐมได้เช่นกันนะ ส่วนที่ผมเลี้ยวมาก็จะไป ที่หยุดรถพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ก็อัปเดตความคืบหน้านะครับอุโมงค์ หน้าวัดพระงามตอนนี้ก็เปิดใช้งานแล้วนะครับ ก็ขอจบการรายงานเท่านี้นะฮะ